สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยแมคโคร Channel ครับ ทีนี้เราพามาดูเจ้า SANY NY สามหกห้า H ครับ รุ่นใหญ่ ของค่าย SANY ฮะ สามหกห้าก็ สามหกจุดห้าตันครับ ก็ เป็นรถส่วนมากจะใช้ในกับงานใหญ่ๆงานเหมืองงานอะไรเนี่ย ใหญ่จริงครับ ดูเครื่องเกียร์